Tech on Time โอกาสของนักพัฒนาต่างๆ นั้นที่ผ่านมาในอดีตนั้นค่อนข้างที่จะมีน้อยครับ มีความคิดดีแต่ก็ไม่มีทุน ความคิดต่างๆ ก็จะต้องล้มไป แต่ในปัจจุบันนั้นนะครับ โอกาสมีมากกว่าในอดีตครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีนักพัฒนาหน้าใหม่ออกมามากมาย โอกาสที่ว่านั้นหลายคนคงเคยได้ยินชื่อเว็บไซต์อย่าง Kickstarter ซึ่งหากโครงการใดนั้นมีความน่าสนใจจากบรรดากลุ่มทุน หรือบุคคลทั่วไปนั้น ก็จะเกิดการระดมทุน เพื่อสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาขึ้นจริงนั่นเอง ซึ่งช่วงนี้ก็เลยมีอีกหนึ่ง gadget ที่น่าสนใจ ซึ่งอยู่ใน Kickstarter เรียกสั้นๆว่า Notti ครับ Notti เป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์ตั้งโต๊ะขนาดเล็กใช้การออกแบบที่เรียกว่า Polygonic ซึ่งจะมีความพิเศษของ Notti นั่นก็คือสามารถแสดงไฟ LED ได้หลากสีตามการแจ้งเตือนที่เกิดขึ้นในระบบ iOS และสมาร์ทโฟน Android ที่ได้เชื่อมต่อทั้ง 2 อุปกรณ์ด้วยบลูทูธนั่นเองครับ ผู้ใช้นั้นสามารถกำหนดแสงสีกับการแจ้งเตือนได้เอง หากมี SMS เข้ามาที่สมาร์ทโฟน ตัว Notti ก็จะกระพริบเป็นแสงสีที่ผู้ใช้ตั้งค่าไว้ เพื่อเป็นการแจ้งให้ผู้ใช้ทราบว่ามีการ SMS เข้ามานั่นเอง โดยเจ้า Notti นั้นสามารถเชื่อมการแจ้งเตือนได้ทั้ง SMS นาฬิกาปลุก สายเรียกเข้า และอื่นๆ อีกมากมาย เป็นต้นครับ Tech on Time.